สวัสดีครับ ก็จะพามาแกะกล่องหนังใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่คือ Sisu Road To Revenge นะครับ ออกมาเป็น 2 แพ็กเกจด้วยกันนี่เป็นภาคที่ 2 ของ Sisu แล้วนะครับ มีกล่อง Steelbook นะครับอันนี้ก็เป็นกล่องดำปกติ เดี๋ยวพามาดูกล่อง Steelbook ก่อนนะครับ หน้ากล่อง Steelbook จะเขียนว่า 4K Ultra HD บวก Blu-ray นะครับ ก็จะเป็นภาพนักแสดงยืนอยู่นะครับ แล้วก็จะมีซากเครื่องบินปรักหักพังอยู่นะครับ แล้วก็บอก Sisu Road To Revenge Steelbook นะครับ ด้านข้างจะว่า Sisu Road To Revenge ของค่าย Sony Picture ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องราวย่อๆนะครับ ตรงนี้เป็นรายละเอียดของ Special Feature นะครับ มี 2 หัวข้อเองนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูข้างในนะครับ นายบอกว่าจะชมภาพยนตร์ 4K ได้ไงโดยใช้จอ 4K ที่รองรับ HDR เครื่องเล่น 4K แล้วก็สาย HDMI มาดูที่สเปคของแผ่นกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่แผ่น 4K นะครับ ภาพที่ให้อัตราส่วนก็คือ 2.39 ต่อ 1 ระบบเสียงนะครับ เป็นอังกฤษ Dolby Atmos แล้วก็ลงวงเล็บว่า Dolby 2 HD 7.1 Compatible นะครับ แล้วก็มีเสียงไทยเป็น Dolby ต้น 5.1 ส่วนในการซับไตเติลมีเยอะแยะแล้วครับ มีซับไตเติลไทยให้นะครับ สเปคของแผ่น Blu-ray บ้างนะครับภาพที่ให้อัตราส่วนก็คือ 2.39 ต่อ 1 เท่ากันนะครับ ระบบเสียงจะเป็นอังกฤษ DTS HD Master Audio นะครับแต่ไม่ใช่ Dolby Atmos แล้วก็มีเสียงไทยเป็น Dolby ต้น 5.1 ด้วยนะครับซับไตเติลมีซับไทยให้นะครับ ในรายละเอียดของ Special Feature บอกเสียงเป็นอังกฤษนะครับซับไตเติลมีซับไตเติลไทยให้ด้วยนะครับ ตรงด้านล่างนี้บอกความยาวไว้ที่ 89 นาที ตรงนี้เป็นเครดิตของทีมผู้สร้างนักแสดงนะครับ ตรงนี้เป็นโซนของ Blu-ray ใช้เป็นโซน A นะครับ สลิปกระดาษนะครับ เป็นแบบ C card นะครับพับหัวพับท้ายนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นปกด้านหลังของ Sisu นะครับ Sisu Road To Revenge นะครับ อ๋อ สวยอยู่นะครับ แผ่นแรกเป็นแผ่น 4K นะครับพลิกดูด้านหน้าแผ่น มีอยู่ 2 วงแล้วเป็นแผ่น 4K ที่บรรจุได้ 66 จิกครับ 66 GB ครับ แผ่นที่ 2 นะครับ เป็นแผ่น Blu-ray นะครับ พลิกดูด้านหน้าแผ่นมีอยู่ 2 วงนะครับ เป็นแผ่น Blu-ray ที่บรรจุได้ 50 GB 50 จิกครับ อันนี้คือปกด้านในของ Sisu Road To Revenge นะครับ อาวุธเต็มเลยนะครับ อันนี้คือปกหน้าปกหลังเต็มๆนะครับ ส่วนอีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับ เป็นกล่องดำนะครับ ก็หน้าปกก็เป็นรูปคนที่ยืนอยู่ถือปืนนะครับ สองมือนะครับ ปกหลังจะเป็นเหมือนกันกับตัวปกหลังของแผ่น steelbook นะครับ จะมี 2 แผ่นเหมือนกันนะเป็น 4K บวก Blu-ray ครับ เดี๋ยวผมไม่ได้แกะให้ดูนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาว่าไปชมด้านในของแผ่นนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมก็จะพามาชมด้านในของแผ่น Sisu Road To Revenge นะครับ ดูที่แผ่น 4K ก่อนนะครับ หลังจากที่โหลดหน้าเมนูเข้ามาแล้วจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ มี Play มี Setup มี Screen และมี Extra แถบ Extra อยู่ขวามือนะครับ มี 2 ช่องนะครับ มาดูที่ Setup กันก่อน ในระบบเสียงครับที่ให้เป็นอังกฤษ Dolby Atmos แล้วก็วงเล็บว่า Dolby 2 HD 7.1 Compatible ครับก็คือถ้าไม่มีภาคตลาด Dolby Atmos ก็รับชมเป็น Dolby 2 HD ได้นะครับ แล้วก็มีเสียงไทยเป็นDolby Digital 5.1 ด้วยนะครับ ผมเลือกเป็นอังกฤษ Dolby Atmos ในซับไตเติลนะครับ ผมมีเลือกซับไทยไว้ก่อนหน้านั้นแล้วครับตอนลองดูก็จะเข้ามาซับไทยเลย นะครับ ในสกรีน มีอยู่ทั้งหมด 16 chapter กรณีที่ดูค้างไว้แล้วโหลดแผ่นเข้ามาใหม่แค่ไปถามว่าจะรีซูมที่ตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของ Extra นะครับ มีอยู่ 2 หัวข้อด้วยกันนะครับ ความยาวหัวข้อแรกแค่ 3 นาทีเท่านั้นนะครับ หัวข้อที่ 2 ครับ Alternate Screen Ending นะครับ Delete Screen นะครับ ก็ 40 วินาทีนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูก่อนนะครับ ด้วยความที่เบื้องหลังไม่เยอะ 3 นาทีกว่าๆรวม 2 อันก็ 4 นาทีนะครับ ก็ยังมีซับไตเติลไทยให้นะครับ ก็บอกเล่าเรื่องราวเป็นเกร็ดเล็กๆ ที่แรงบันดาลใจที่ผู้กำกับทำนะครับ ไปดูต่อเองนะครับ มีซับไทยให้สั้นด้วยนะครับ สำหรับเรื่องย่อๆของ Sisu Road to Revenge นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของตัวเอกของเรื่องครับนามอาทามินะครับอาทามิคอปีนะครับคอพี่เขาเป็น ทหารของฟินแลนด์หน่วยคอมมานโดนะครับ แล้วก็เขาจากภาคแรกที่จบไปแล้วภาคที่สองนี่เขาพยายามจะกลับไปที่บ้านเก่าของเขาแล้วก็ไปรื้อบ้านหลังเก่าแล้วไปเอาไว้สร้างที่อยู่ที่ใหม่นะครับ การเดินทางเขาต้องผ่านพรมแดนของทางรัสเซียนะครับ แล้วก็ปรากฏว่า กลุ่มทหารรัสเซียเองมีการไปตามตัว ทหารคนหนึ่งทหารเก่านะที่โดนจับคุกไว้ และคนนี้เป็นคนที่ฆ่าครอบครัวของอาทามินะครับ ก็เลยก็กลายว่าสองนักฆ่ามาเจอกันนะครับ ไล่ล่ากันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยทีเดียวนะครับ อาทามิจะเดินทางผ่าหน่วยรบพิเศษของกลุ่มเยกอนะครับของนายเยกอคนนี้ที่เป็นหน่วยรบของทางรัสเซียนี่ได้หรือเปล่า และเขาจะล้างแค้นให้กับลูกกับเมียเขาได้หรือไม่ เพราะว่าเดิมทีเขาไม่รู้ว่าคนนี้เป็นคนฆ่าจนกระทั่งทางเยกอบอกว่าเขาเป็นคนคือคนที่ฆ่าลูกเมียของอาทามินะครับผลลงเอยของการไล่ล่าการต่อสู้จะเป็นยังไง ท่านลองไปดูต่อเองนะครับโอ้ถือว่ามันสุดๆนะครับสำหรับคุณภาพของภาพ 4K นะก็ต้องบอกว่าภาพค่อนข้างจะสวยใช้ได้เลยครับ ถือว่าอยู่ในมาตรฐานของแผ่น 4K หนังใหม่อยู่นะครับ อาจจะมีน้อยนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ผมถือว่าโอเค ถือว่าภาพสวยนะครับ แล้วก็มีความชัดลึกนะครับ มี ความสว่างค่อนข้างจะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนระบบเสียง Dolby Atmos ก็ว่า ผมว่าทำใช้ได้นะครับคุณภาพของเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงต่ำลึกเสียงเล็กเสียงน้อยแล้วผมว่าเขาอัดมาค่อนข้างจะเบาไปนิดนึงครับอาจจะต้องเวลาดูเรื่องนี้อาจจะต้องเพิ่ม volume อีกสัก 3 dB นะครับทำให้เสียงคุมพื้นที่ได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็กว้างขึ้นนะครับก็ไปลองเพิ่ม volume ดูนะครับ สำหรับเสียง DTS HD ที่โผล่มาในแผ่น ผมลองเปรียบเทียบกับตัวของDolby Atmos ผมว่าเสียงของ DTS HD ยังบางกว่าเล็กน้อยนะครับนิดหน่อยนะครับไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็คุมพื้นที่เล็กน้อยกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนเสียงไทยต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับโอ้ เสียงไทยนี้อัดมาค่อนข้างจะแรงครับหนักนะครับ ใส่มาเขาเรียกว่าครบเพียงแต่หนังมันไม่ได้พูด ไม่มีฉากแทบไม่มีฉากพูดของตัวละครเลยขึ้นมาใส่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 อย่างเดียวเลยนะโอ้โหสุดๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแผ่น Blu-ray ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ครับนี่ก็เป็นเมนูของแผ่น Blu-ray ครับที่เข้ามาแล้วปรากฏว่ามี play มี setup มี screen และมี extra ในแถบ extra มีอยู่ 3 ช่องนะครับ ก็จริงๆก็เหมือนกับแผ่น 4K เพียงแต่เพิ่มตัว preview คือตัวอย่างหนังเข้ามาด้วยนะครับ ก็คือตอนที่เราโหลดแผ่น Blu-ray เข้าไป เครื่องก็จะเล่นหนังตัวอย่างให้เราเลยนะครับ ประมาณ 4 เรื่องนะครับเป็นหนังแอคชั่นนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ส่วนเบื้องหลังเหมือนกันนะครับ ใน setup นะครับของตัวแผ่น Blu-ray เสียงเป็น DSD Master Audio ซึ่งแน่นอน แต่ที่ผมเปรียบเทียบในแผ่น 4K ก็เสียงก็จะบางกว่าตัวของ Dolby Atmos นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีเสียงไทยถือว่ายอดเยี่ยมนะครับอาจจะดีมากนะครับ ส่วนในซับไตเติลก็มีซับไทยให้นะครับสำหรับแผ่น Blu-ray นะครับ ในสกรีน มีทั้งหมด 16 chapter เหมือนกันนะครับ เล่นค้างไว้ก็โหลดเข้ามาใหม่ เครื่องไว้จะถามว่าจะรีซูมที่ตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะครับใน extra ให้ดูไปแล้วเหมือนแผ่น 4K นะครับ สำหรับคุณภาพของแผ่น Blu-ray ก็ต้องว่าอาจจะมีเกณฑ์หยาบนิดหน่อยนะครับก็ตามสเปคของแผ่นครับสู้แผ่น 4K ไม่ได้นะครับ ความสว่างอะไรก็ความเข้มของสีความสดของสีก็สู้แผ่น 4K ไม่ได้นะครับ ส่วนเสียง DTS HD ก็ที่ผมเล่าไปแล้วนะครับเผลอๆเสียงไทยนี่โอ้บางคนที่ มี ชอบฟังเสียงไทยอาจจะถูกใจกับหนังเรื่องนี้มากผมว่าเสียงไทยมาจัดมาเต็มจริงครับเสียงดีมากนะครับ ภาวะโอบล้อมต่างๆ หรือว่าทำมาคือเขาใส่เสียงมาค่อนข้างจะเข้ม แล้วก็ความดังค่อนข้างจะเยอะกว่าเสียง DTS นะครับ ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะเป็นหนังใหม่นะครับ เป็นภาคที่ 2 ของ Sisu นะครับ การดูหนังตอนที่ดูหนังเรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงหนังแอคชั่นในยุค 80 อย่างหลังๆสุดหรือไม่ใช่ยุค 80 อย่างหนังของกรีนเฮาส์อย่างของโรเบิร์ตโรดริเกซพวก Planet Terror โคโยตี้แข้งปืนกลนะครับ ที่เป็นฉากแอคชั่นที่ใส่มาไม่ต้องใส่เหตุผลนะครับ ใส่เอามันอย่างเดียวเขาว่านะครับ หรือแม้กระทั่ง มาเชเต้นะครับ นี่ก็คล้ายๆกันนะครับ ฉากใส่ฉากฆ่าฉากโหดเขาว่า เรียกว่า 90 นาทีของหนังนี่ฉากแอคชั่นนี่ยาวแต่ต้นยันจบ เรานั่งดูหนังอยู่กับที่เลยครับ ใครที่ชอบหนังแอคชั่นผมเชื่อว่าคุณชอบแน่นอนครับ ไม่ต้องเอาเหตุผลนะครับว่าหนังไม่ได้ใส่อะไรไม่มีเนื้อหามากมายนัก แต่ใส่ฉากแอคชั่นฉากต่อสู้ต่างๆเข้ามาให้ครบเพียบเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าใครที่ชอบดูหนังไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ เอามันเข้าว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ ถ้าท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ